ไฟเลี้ยวมีความสำคัญยังไงทำให้คุณอยู่รอดบนท้องถนนได้จนถึงทุกวันนี้ Guru Vespa EP นี้มีคำตอบ ก็ต้องบอกนะครับว่าไฟเลี้ยวปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถหรือว่ารถยนต์นะครับซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับขี่กับเพื่อนร่วมทางนะครับการใช้รถบนท้องถนนเพื่อให้รถที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะครับเห็นว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือเราจะตรงไปนะครับซึ่งถ้าหากเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือว่าเราจะไปทิศทางไหนเนี่ยแล้วเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทำให้ไม่ว่าจะเป็นรถด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับสามารถที่จะขี่มาชนเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมไฟเลี้ยวเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการใช้รถบนท้องถนนนะครับไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ดวงนะครับด้านหน้าแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกลับไปดูรถของคุณนะครับว่าไฟเลี้ยวติดครบทั้ง4ดวงหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับสาระดีๆที่ดีนะครับติดตามเราไว้นะครับ Guru Vespa